ต้องมีเพศสัมพันธ์กี่ครั้ง นานแค่ไหนแล้วไม่ท้อง ถึงเรียกว่าเข้าข่ายมีบุตรยาก สวัสดีค่ะแอร์นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนค่ะ ตามนิยามภาวะมีบุตรยากคือ การที่เราไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ แม้ว่ามีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอ และไม่ป้องกันเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน ใช่ค่ะ แค่ หนึ่ง ปีก็เข้าข่ายแล้ว ตรงนี้ย้ำนิดนึงนะคะ สม่ำเสมอคือสำคัญมากคำว่าสม่ำเสมอในที่นี้หมายถึงมีเพศสัมพันธ์ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ และให้พอเหมาะกับช่วงเวลาไข่ตกของร่างกายผู้หญิงด้วย ถ้าอายุของฝ่ายหญิงคือ สามสิบห้า ปีขึ้นไป ระยะเวลาจะไม่ใช่ สิบสอง เดือนแล้วค่ะ แต่เป็น หก เดือน ถ้ายังไม่ท้องก็ควรเริ่มมาตรวจแล้วค่ะ ทำไมต้อง สามสิบห้า ผู้หญิงอายุ สามสิบห้า เป็นต้นไป จำนวนไข่สำรองก็จะลดลง และคุณภาพไข่ก็จะลดลงด้วย สรุปสั้นๆ ถ้าผู้หญิงอายุน้อยกว่า สามสิบห้า แล้วไม่ท้องใน สิบสอง เดือน เข้าข่ายภาวะมีบุตรยาก แต่ถ้าผู้หญิงอายุมากกว่า สามสิบห้า ถ้าไม่ท้องใน หก เดือน ควรรีบมาตรวจแล้วนะคะ ใครอยากฟังเกี่ยวกับเรื่องไข่หรือสเปิร์ม คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวแอมมาเล่าให้ฟังค่ะ จบแล้วทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมเขย